กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายวิชพล ฉวีวรรณผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาครับท่านขออนุญาตนำเรียนต่อเพื่อความชัดเจนครับท่านว่า เกณฑ์ในเรื่องของพนักงานในเรื่องของระดับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายใต้การตรวจสอบที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่ครับเป็นเกณฑ์ตามกฎหมายที่เกิดขึ้นแต่ถามว่าเงื่อนไขสำคัญประการหนึ่งอย่างที่ท่านสมาชิกยกขึ้นมาก็คือ อย่างที่นำเรียนในตอนต้นว่ารัฐธรรมนูญมีความไว้วางใจว่าองค์กรหลักในการทำหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตคือปปช.อำนาจทั้งหมดจะเป็นของปปช.เท่านั้น แต่ยังไงก็ตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 234 ก็เปิดช่องให้คณะกรรมการปปช.สามารถมอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตดำเนินการได้เงื่อนไขที่สำคัญที่รัฐธรรมนูญกำหนดก็คือคณะกรรมการปปช.ต้องมีการมอบหมายก่อนเท่านั้นถึงคณะกรรมการปปท.จะเริ่มเรื่องได้ตัวร่างฉบับนี้เองก็สอดคล้องกับตัวรัฐธรรมนูญครับท่านขออนุญาตนำเรียนว่าในการพิจารณาร่างฉบับนี้มีการพิจารณาถึงตัวร่างมาตราขอประทานโทษครับมีการพิจารณาถึงตัวมาตรา 234 ในรัฐธรรมนูญมีการพิจารณาถึงมาตรา 62 ของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตซึ่งเป็นเงื่อนไขการมอบหมายงานให้คณะกรรมการปปท.ทำ ในตัวร่างฉบับนี้เองในร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องจะถูกเริ่มตั้งแต่ในตัวร่างมาตรา 9 ซึ่งมีการเพิ่มในมาตรา 18/1 ครับท่านซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญว่างานคดีทุจริต ที่ปปท.จะดำเนินการนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคณะกรรมการปปช.มีการมอบหมายแล้วโดยการมอบหมายจะเกิดขึ้นได้ใน2ลักษณะคือการมอบหมายเป็นการทั่วไปหรือเป็นการมอบหมายเฉพาะกรณีก็ได้ครับท่านขออนุญาตนำเรียน ตอบข้อซักถามครับท่าน
ครับขอบคุณท่านผู้แทนคณะกรรมการกฤษฎีกา